ไม่สิระเบิดนะพวกระวังเด้อระเบิดบึ้มเด้อ
ตึมตึมตึม
อ๋อบระเบิดเหรอผมกับรถเนี่ยสนิทกันจริง
นั่นกูว่า <laughs> แล้วไม่สิระเบิดกูก็บอกอยู่กับว่าอย่าหลื่นความเพื่อนอีกครับอย่าหลื่นความเพื่อนกูก็ว่าแล้วเด้อ โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห ยัดแก้ครบรอบ3 ปีที่โอ้โหเวทีก็ยังใหญ่ไอ้ข้างๆนี่ใหญ่กว่าเวทีกันด้วยเอาบนหัวเลยเอาโอ้โหปล่อยไม่พักเลยโอ้โห โอ้โหเรียกเคมีเลเซอร์ด้วยจากประสบการณ์ของผมนะที่เราแบบว่ายังไม่เคยเล่นสิ่งเนี้ย
ๆอ่ะ
กูว่าไปลงไกลๆดีกว่า
ครับผม
<laughs> เรียนรู้ก่อน learning
ลุงส่งชุดอะไรมาให้ผมอ่ะ
โอ้ทำไมน่ารักจังวะ
เอ้ยชุดของ RP ซีซั่นนี้ไงซีซั่นใหม่ซีซั่นใหม่
เออ โอ้สวยงามจริง
แต่สวยแต่สวยซีซั่นนี้สวย
แต่สวยแต่สวยผมชอบนะแต่ว่ามันแนว
สวยสวย
อืม
ดนตรีนะครับแบบมันคอนเสิร์ตใช่ปะ
โดยเฉพาะเนี่ยชุดที่ผมใส่เนี่ยผมชอบมากเลยว่ะ
อ่า
ชื่ออะไรวะชื่อชุดของคุณชื่ออะไรวะ
จัก
ๆจัก
ชื่อสั้นจังวะ
อ๋อซื้อจักซื้อจักเหรอโอ้
ชื่ อจักเนี่ยนะ
เฮ้ย โอ้
ยัดแก
ปฏิโท
โอ้โหสั้นๆได้ใจความไม่
ไม่ ไม่ใช่มัน
เป็นทั้งภาษาปากีสก็ได้เป็นภาษาอีสานให้เขาก็ได้จัก
จัก
จักนี่คือไม่รู้
อ๋อ
อ๋อ มันน่าจะ
อ๋อเอ้ยมันบอกว่าศัตรูใกล้เคียง นี่ไง
นี่นี่นี่
เอ้ยเซนเซอร์ตัวจับบอกว่ามีศัตรูใกล้เคียงเป็นไงถ้าพูดถึงระบบที่เราตัวจับศัตรูนะเว้ยผมนึกถึงครบรอบ3 ปี PUBG Mobile ทันทีเลยว่ะ
เออ
ทำไมวะเทพลุง
ไอ้ที่กูโยงได้ไงวะ
จะว่าไปก็3
ชับปั๊บ
ปีแล้วนะ
PUBG Mobile นะ
ที่ยังไม่มีแฟนวะ
เอ้ยแต่ว่าไปก็3 ปีแล้วเหมือนกันนะ
นี่3 ปีที่ไม่มีแฟนเหรอวะ
3 ปีที่เขาบอกว่าเขาไปอาบน้ำแล้วยังไม่ตอบเรา
โอ้ยเกโคตรนานเลยเกว่าแม่โตเปื่อยเปื่อยว่าเราบอกยุ่ยว่าเราในเสียงเท้านั่นแหละ
คน
เห็นไหม
เอ
จริงด้วยจริงด้วย
อคนจริง
คนจริงเห็นไหมบอกเราเสียงเท้า
เฮ้ยมันสแกนมันสแกน
โอ
ตาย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 
้
เฮ้ยลุงผมเห็นมีคนปา flare กันปะใช่ปะ
ปลาเขายิงไม่ได้ปลาโอ้โหไอ้เชี่ยบาลังแขนมึงสูงแค่ไหนเดี๋ยวปลาขึ้นปลาขนาดนั้น
เอาเหรอ
ปลา
โอ้
ประมาณ8 เมตร
เฮ้ยมันมีคนข้างหน้าเลย
ใช่ใช่ใช่มีคนจองแล้วมีคนจองแล้ว
เออ มี
เย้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 
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง เออ น็อกได้แล้ว
เฮ้ย แต่ว่าไปก็3 ปีแล้วเหมือนกันนะที่เราเล่นพับจีแล้วไม่ได้แชมป์สักทีเลย
ที่เรายังไม่ได้แชมป์เลย
พอรอบนี้น่ะมาอยู่ล็อบบี้ไปตัวเทพบ๊อบในจอผมไปแม่งมาอยู่ข้างหน้าเลยว่ายังเด่นเลยไอ้บ้าเอ้ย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 
เออลุงเนี่ย ต้องทำอะไรแล้ว
เอ้ยยังกี่เอวดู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 กี่เอวก็เดาเลยหมดโอ้ยเอวคักเอวแน่เอวหวานเอวเปรี้ยวนะมึงเนาะ
เออไม่รู้แล้วอะไร
ตำแหน่งล่าสุดมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ขอบมันอยู่ขอบ
เห็นแล้วเห็นแล้วเราขึ้นได้ขึ้นได้โอ้ยเอาหาเพื่อนขึ้นมาได้
ไม่ได้
หน้าบันไดหน้าผมพี่แซมหน้าผมน้องพี่
ผมกำลังจะขึ้นจาน กำลังจะขึ้นจาน
น็อกหนึ่ง
สวยขึ้นนะ
กำลังจะขึ้นจาน
ขึ้นเลยก็ได้จะอ้อมไปช่วย
สวย
น็อกสอง
มันปาระเบิดผมมาปาระเบิดใส่ผม
น็อกสอง
มาสแกนมาสแกนเมื่อกี้มาสแกน
หน้าผมอีกหน้าผมตัวเดินโก๊กเอาไปดิเออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมเจ็บมากผมเจ็บมันเจ็บมากเหมือนกัน
เอามัน
อยู่ไหนไปอยู่ไหน
มันจะตายแล้ว
ย้ายมาซับบุ๊กย้ายมาซับบุ๊ก
มันบอก
ข้างหน้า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 
แล้ว
เดี๋ยวมันโอ้ลูกซองแม่นมาก จะบ๊อบจะบ๊อบพี่เราอย่าไปจะบ๊อบจะบ๊อบเออสวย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 โอ้พี่
กลับไปก่อน
ผม
กลับลุกก่อน
มานั่งร้านเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวนั่งพร้อมกันเตรียมตัวก็สวยเอามากวดเอ้า
เดี๋ยวดิ
<laughs> บอกให้
เอา ไป
ไอ้เหี้ยบอกให้เตรียมตัวบอกให้เริ่มมึงฟังยังไงมึงเนี่ย
ตกใจตกใจมือลั่นมือลั่น
โอ้
ไป
ยแม่งก็เสด็จมา
มือลั่น
ก็สวยเอามากูด
กลัวไม่ทันเพื่อนกลัวไม่ทันเพื่อนเพื่อนบอกเตรียมตัวไปเลย
เออเลฟโซนมันไม่โดนใครกลางอากาศหรอก
โอ้ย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 แต่มันโดนจริง
โอ้ยมีคนมีคนมีคน
มีคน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 เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาผมมาแล้ว
มีคนเหรอ
สวยเอ้ยเค้ก
กระโดดกระโดดอยู่กระโดดอยู่
เก็บหมดมาเจออะไรนี่ไงดูรถผมซะก่อนนี่จะยังสวย
ตรงไหนอีกตรงไหนอีก
หลังคาหลังคาหลังคาโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
กำลัง
โอ้ยรถเด้งรถเด้งรถเด้ง เอื้อรถเด้งเอื้อเอื้อรถทับรถทับ
เอา
รถทับ
อ้าว
รถทับรถทับรถเด้งรถทับ
โอ้ยหาทำพี่ลี
โอ้ยหาเว้ยรถมัน
โอ้ย
รถท่านเด็ดตายมันดิ้นได้
จะสิหาเฮ็ดเนี่ยแบบนี้
มันดิ้นได้รถมันดิ้นได้ไม่สิระเบิดนะพวกระวังเด้อระเบิดบึ้มเด้อ
อ๋อบระเบิดหรอผมกับรถเนี่ยสนิทกันจริงๆ
นั่นกูว่า แล้วไม่สิระเบิดกูก็บอกอยู่กับบอกฟัง
ช่วย
โอ้
ช่วยหนูด้วย
กูบอกแล้วกับบอกฟังจะหลื่นความเพื่อนอีกครับจะหลื่นความเพื่อนกูก็ว่าแล้วเนอะ
ช่วยหนูด้วย
เอารถคันใหม่ได้
จากขวาทาง hospital ให้อยู่ครับ
Hospital รับทราบ ครับ
Yes yes กำลังดวงให้อยู่ระวังบ้านคิดแมเดอร์แล้วเปิดสแกนได้เลยโอเคได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยมันขึ้นเป็นจุดๆเลยว่ะ
สวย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 เชิญศัตรูพบศัตรูจู่โจม
ดูดิ
เจ็บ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 
จู่โจม
อยู่ชั้นสองชั้นสองอยู่ชั้นสอง
อยู่ได้
ระเบิดลูกยา
โอเคยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นแอบมองอยู่
เออ
โอ้โหเหี้ยระเบิดใครวะ
เมื่อกี้ระเบิดใครเนี่ยโอ้ปากี่ลูกเนี่ยพี่
ลูกระเบิด
ไม่ใช่มันตายแล้วเหรอโอ้ยพอแล้ว
ระเบิ ด
ลูกระเบิด
มันไม่มีใครแล้วเนี่ยบนบ้านมีแต่กูเดี๋ยวก่อน โอ้โหมันตายตั้งนานแล้วแม่ก็ปาไม่ยั้งเลยเมื่อกี้เนี่ย
ตายแล้ว
ตรงนี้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 
มีเหรอตอนนั้นตรงเยี่ยมเนินนั้นมันได้เปรียบแล้วเนี่ย
มี
ใช่ต้องเคลียร์เนินก่อน
ต้องวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเหลี่ยมขวาเดี๋ยวผมค้ำให้
หรือเปล่า
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยดัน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 ระวังโรงพยาบาลนะมันจะวิ่งออกมาค้ำต้นไม้ไปไหนพี่แซมกำลังขึ้นไป
ค้ำอยู่ค้ำอยู่ค้ำอยู่ไม่เห็นไม่โผล่ไม่โผล่ ข้างบนยิงผมฝากด้วยฝากด้วย
ลงไปแล้วลงไปแล้วนี่ไงเดินนอนอยู่ข้างล่าง
เอาเดี๋ยวดูทำไม
โดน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 น็อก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 หนึ่งน็อกหนึ่ง ผมต้องข้ามใช่ไหมไปว่าบนเขาบนเขาสองตัว
แต่ตรงไหน โอ้โหโอ้โห
บนเขาสองบนเขาสอง
โอ้ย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 ไม่โดนยิงไม่ล่วงตัวตีตัวตีใช่ไหมผมมาแล้วชุบได้ต้องให้เทพแซมเลยเทพฟุกคำให้ใช้มันมาตะกี้สเปรย์นิดเดียวไอ้บ้าเอ้ยพี่ป๊อปไปเราเอาคือพี่เอาเราคือเรางูนะใช่ไหม
ฝากที่เหลือด้วย แกงใครวะเอ้ย
มาสแกนมาสแกน
น็อกหนึ่ง
ระวัง
สวย
ขวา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 ครับผม
ท็อปไปผมตามสวยบนเนินซ้ายมือเดินซ้ายมือโดนหัวโดนหัวโดนหัวแล้วโดนหัวไอ้นัดเดียวโดนหัวแล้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 ว
สวย ลุงตัวผมมันจะไม่น็อก
เอาเหรอ
เออไม่น็อก
โอ้ย
โอ้
โอ้ลุง
ผมมันยังไม่น็อก
ผมนึกว่าคุณยิงน็อกแล้วผมเลยยิงซ้ายให้ผมขึ้นมาทางขวาน็อกแล้วไม่
ผมโดนตัวไกลยิง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
น็อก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 หนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอ้ย เอ้ย
ฟุกฟุกฟุกลบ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 เหลือตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
อีกตัวหนึงไปไล่ยิงผมอีกตัว
พี่แซมหน้าบันไดผม นี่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 เรียบร้อย บ่าวช่วยฟุกไม่ทันนะ
ก็เรียบร้อย
มาเลยเพื่อนตามไม่เป็นไรเราต้องได้เล่น
จังหวะนี้
นี่ซ้ายขวาเฮ้ยจะหูพร้อมกันเฮ้ยจะนี่ฟันมั่วฟันมั่วนี่นี่นี่มั่วเรียกว่ามั่ว เอามาดิมาดิเอา นี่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 ดูนอกจากฟันแล้วเอี้ยวหลบแม่งเลยนี่หลบนี่หลบหลบนี่หลบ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 หามันหลบหลบนี่หลบหลบไม่ได้แดกกูหรอกเอาไม่ใช่
มีโยกหลบ
นี่นี่
เขาให้ใส่เขาไม่ได้ให้หลบ
จึ๊บ
นี่ขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเฮ้ย16แล้วว่ะอุ้ยจะพลาดหนึ่งโอ้โหพลาด ฮึบ ฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ยได้ไปเท่าไหร่
เอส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 
จบเกมเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหของโอ้โหโอ้โหของเฮ้ยกอ3 หมวก3ครบเซตค่ะ
อะไรพวกนี้
ได้เวลาป่าคอนสูตรแล้ววะเฮ้ย
เปิดคอนเสิร์ต
เปิดคอนเสิร์ต
อะไรอันเดียวกันอันคือกันแหละแปลงร่าง นี่แปลงร่างโอ้โหชุดเป็นคอนเสิร์ตเป็นไง ทีมแคมปิ้ง
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
L เป็น L
แอลไปเดียวโอ้ยโยกโยก
อ่ะจับพี่จับไปจับไปจับไป
อีกสักวนหนึ่งอีกสักวนหนึ่ง
เฮ้ย
อ่ะ
เออ